สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะอยู่ที่เทคนิคการอินทิเกรต แบบที่ 3 นะคะ ซึ่งก็คือ นะคะ เทคนิคการอินทิเกรต แบบที่ 3 นะคะ เราเรียนแบบที่ 1 เทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่า แบบที่ 2 เทคนิคการอินทิเกรต by part หรือว่าแยกส่วน แล้วแบบที่ 3 ก็คือเทคนิคการอินทิเกรต โดย การแยกเศษส่วนย่อย การแยกเศษส่วนย่อยหรือว่า partial fraction นะคะ หรือว่า partial fraction นั่นเอง เราจะใช้เมื่อไหร่ เราจะใช้เทคนิคการอินทิเกรตนี้เมื่อ เป็นการอินทิเกรต ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปเศษส่วน ของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ หรือว่า rational function นั่นเองอย่างเช่น อินทิกรัลของ x หารด้วย x กำลังสองบวก 3x ลบ4 dx อินทิกรัล 7x กำลังสองลบ 5x บวก 6 หารด้วย x ลบ1นะคะ x ลบ3 x ลบ7 dx พวกนี้นะคะ โดยที่ ดีกรีสูงสุดของตัว ดีกรีสูงสุด ของตัวบน จะต้องน้อยกว่าตัวล่าง น้อยกว่านะคะ แต่ถ้าเท่ากับล่ะ ถ้าเท่ากับ ถ้าดีกรีตัวบน เท่ากับดีกรีตัวล่างดีกรีสูงสุดนะคะดีกรีสูงสุด เท่ากับดีกรีสูงสุดของตัวล่าง จะต้องทำการหารยาวซะก่อน จะต้อง ทำการหารยาว ออกมาซะก่อนค่อยใช้เทคนิคการอินทิเกรตแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าดีกรีตัวบนมากกว่าตัวล่างเหมือนกัน ก็จะใช้การหารยาวนะคะแต่ในคอร์สนี้เราจะเน้นที่เทคนิคการอินทิเกรตโดยที่ตัวบน ดีกรีสูงสุดตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ ดีกรีสูงสุดเป็น1อันนี้ดีกรีสูงสุดเป็น2ตัวอย่างนี้ดีกรีสูงสุดเป็น2ตัวล่างดีกรีสูงสุดเป็นอะไรคะเป็น3เพราะว่า x คูณกัน3ตัวนะเพราะฉะนั้นทั้ง2ตัวอย่างนี้ดีกรีสูงสุดของตัวบนน้อยกว่าตัวล่างเราก็ใช้เทคนิคการอินทิเกรตแบบแยกส่วนนี้ได้ เทคนิคการอินทิเกรตแบบแยกส่วนนี้จะมีทั้งหมด4ประเภทนะคะจะมีทั้งหมด4ประเภท จะมีทั้งหมด4ประเภท จะมีทั้งหมด4ประเภทด้วยกันก็คือ แบบที่1อาจารย์เขียนเป็นแบบที่1อาจารย์จะไล่ทีละแบบนะคะเพื่อที่จะให้เห็น พอแบบที่1ก็จะยกตัวอย่างแบบที่1เลย แบบที่1 integrate px ส่วน qx dx โดยที่ qx เขียนต่อกันมาเลยนะคะโดยที่ qx แยก factor หรือว่าแยกตัวประกอบ แยก factor ออกมาได้แตกต่างกัน แตกต่างกัน และแต่ละ factor ดีกรีของ x เป็น1แต่ละแบบเนี้ยจะพิจารณาโดย qx เท่านั้นนะคะเราจะดูที่ qx ว่า qx มีหน้าตาเป็นยังไงทุกแบบทั้ง4แบบเลย นะ แบบที่1อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น qx เป็นตัวนี้ qx คือตัวข้างล่างนะเราจะสนใจที่ตัวข้างล่างเมื่อแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวก4 x บวก3 x ลบ3 นะ qx ออกมาเป็น2 factor ใช่ไหมคะ factor ที่1กับ factor ที่2แตกต่างกันคำว่าแตกต่างกันก็คือมี4กับลบ3ตัวอย่างที่2 qx เป็น x ลบ1 x ลบ3หรือ x บวก x ลบ7นะ qx ตัวนี้ก็แยกตัวประกอบออกมาได้เป็น3 factor แต่ละ factor แตกต่างกันคำว่าแตกต่างกันคือเราก็ดูตัวเลขลบ1ลบ3แล้วก็ลบ7และดีกรีในแต่ละ factor เป็น1หรือในรูปทั่วไปนะคะในรูปทั่วไปเราจะเขียน qx เท่ากับ x ลบ r1 x ลบ r2 ไปเรื่อยๆจนถึง x ลบ rn จุด3จุดนี้เป็นการบ่งบอกจุด3จุดนี้นะคะเป็นการบ่งบอกว่าไปเรื่อยๆจนถึง rn rn ก็คือเป็นจำนวนจริงอย่างเช่น1 3ลบ1ลบ3ลบ7นี้นะคะ เราจะแยกเศษส่วนย่อยได้ยังไงจะแยกเศษส่วนย่อยได้เป็น px ส่วน qx เท่ากับ a 1 a ใหญ่นะคะ a ใหญ่หารด้วย x ลบ r 1บวก a 2อาจารย์เขียนในรูปทั่วไปนะคะ x ลบ r 2บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง an x ลบ rn x ลบ rn นะคะ โดยที่ a 1 a 2เป็นถึง an เนี่ยเป็นตัวแปร ที่เราจะหา เมื่อหาเสร็จจะออกมาเป็นตัวเลขนะ นี่คือว่าทำไมเราเทคนิคการอินทิเกรตแบบนี้ถึงเรียกว่าเศษส่วนย่อย เราจะแบ่งออกมาเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ขึ้นอยู่กับ n ตัวนี้คือกำลังของ qx ถ้า qx มี3วงเล็บตัวนี้ก็จะมี3เทอม ถ้า qx มี2วงเล็บตัวนี้ก็จะมี2เทอม มาดูตัวอย่างนะคะ อยู่ในแบบที่1นะเรามาดูตัวอย่างให้เห็นชัดเจน แบบที่1นะคะตัวอย่าง จงหา x อินทิเกรตของ x หารด้วย x กำลังสองบวก 3x บวก4 dx ในที่นี้คืออะไร px ก็คือ x ใช่ไหมคะ qx ก็คือ x กำลังสองบวก 3x บวก4เราจะสนใจเฉพาะ qx หรือตัวข้างล่างแยกตัวประกอบ qx x กำลังสองบวก 3x ลบ4ลบ4นะคะอาจารย์เขียนโจทย์ผิดอาจารย์เขียนเป็นลบ4ลบ4นะคะแก้เป็นลบ4อันนี้เป็นลบ x กำลังสองบวก 3x ลบ4แยกตัวประกอบออกมาได้เป็นอะไร เป็น x บวก4ใช่ไหมคะแล้วก็ x ลบ1qx แยกตัวประกอบออกมาได้แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอยู่ในแบบที่1อยู่ใน แบบที่1อยู่ในแบบที่1เพราะฉะนั้นเราจะแยกเศษส่วนย่อยได้เป็น แยกเศษส่วนย่อยได้เป็น x หารด้วย x กำลังสองบวก 3x ลบ4เท่ากับ a อาจารย์ให้เป็น a นะหารด้วย x บวก4บวก b อาจารย์เปลี่ยนจาก a 1 a 2เป็น ab จะได้ไม่ต้องเขียน subscript แต่ในนิยามเมื่อกี้มีความจำเป็นต้องเขียน subscript เพราะว่าจะได้เป็น general หรือเป็นเคสทั่วไป b หารด้วย x ลบ1เราแยกมาอย่างนี้ เราต้องทำยังไงเอ่ยต้องหา a และ b หา a และ b และจะออกมาเป็นตัวเลข พอออกมาเป็นตัวเลขเราก็ integrate ได้สบาย integrate ได้แล้วนะคะ เพราะว่า integrate ตัวนี้เราก็ทราบแต่ถ้าเราไม่แยกเราจะ integrate ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคนิค integrate นี้เพื่อที่จะแยกออกมาเป็นส่วนๆ ทีนี้เราจะหา a และ b ยังไงเราก็ใช้การคำนวณตามธรรมดา นะก็จะเขียนตัวนี้ออกมา x หารด้วย x ฝั่งซ้ายมือเขียนลงออกมาเหมือนเดิมนะคะลบ4เท่ากับ ฝั่งนี้การบวกเศษส่วนใช่ไหมเราหาคอรนอ คอรนอก็คือการคูณกันของตัวข้างล่างนั่นเอง หรือใครจะคูณทะแยงก็ได้ a คูณทะแยงใช่ไหม a ต้องคูณกับ x ลบ1บวก b คูณกันกับ x บวก4ในที่นี้ต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะเพราะเป็นการคูณกันของ a คูณกันกับตัวที่มากกว่า1อัน ทำต่อว่าได้ a และ b ออกมาเป็นอะไร ได้ a และ b ออกมาเป็นอะไร อาจารย์เขียนเป็น x นะคะหารด้วย เมื่อกี้คืออะไรเอ่ย x กำลังสองบวก 3x บวก4อาจารย์ได้เป็น a คูณกันกับ x ลบ1บวก b คูณกันกับ x บวก4เห็นไหม ข้างล่างคืออะไร x ลบ1 x บวก4จะเห็นว่า ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ตัวส่วนตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ ข้างล่างเราจะไม่พิจารณาเราก็จะเอามาเฉพาะข้างบนเพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ ax ลบ1บวก bx บวก4เทียบสัมประสิทธิ์ x เท่ากับ ax อาจารย์เอาเข้าไปนะ ลบ a บวก bx บวก 4b นะ x เท่ากับ a บวก b x เราจะนำตัวที่มีตัวที่ติด x นะคะแล้วก็ตัวที่เป็นค่าคงที่ลบ a บวก b ทีนี้เทียบสัมประสิทธิ์ล่ะเทียบสัมประสิทธิ์ เทียบสัมประสิทธิ์ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเป็น x ฝั่งขวา คือตัวนี้ใช่ไหมคะหน้า x เป็น1ฝั่งนี้หน้า x เป็น1ฝั่งนี้หน้า x เป็น a บวก b เพราะฉะนั้น a บวก b เท่ากับ1 ฝั่งซ้ายมือไม่มีตัวเลขใช่ไหมไม่มีตัวเลขก็คือ0ฝั่งขวามือ ลบ a บวก b คือ0ฝั่งขวามือตัวเลขก็คือลบ a บวก b เพราะไม่ได้ติดตัวแปรเลย ฉะนั้นเราก็ให้ตัวนี้เป็นสมการที่1ตัวนี้เป็นสมการที่2เราก็หา a กับ b ได้ นะ เทคนิคแบบนี้จะเป็นทุกข้อเลยใน การหา a และ b จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นในทำนองนี้ นะเทียบสัมประสิทธิ์ในทำนองนี้ อาจจะมีมากกว่า2เทอม3เทอมอะไรก็แล้วแต่แต่ไอเดียมีเท่านี้เลยนะคะการแยกเศษส่วนย่อย นะเรานำสมการที่1บวกสมการที่2ได้เป็นอะไรเอ่ย 2b เท่ากับ1ใช่ไหมคะ 2b เท่ากับ1 b ก็เลยเป็น อาจารย์ทำอะไรผิดไหมอ๋ออันนี้ลบบวก 4b บวก 4b อาจารย์ลืมใส่ 4b ลบ a บวก 4b นะคะ อันนี้ก็เลยเป็น 5b เท่ากับ1 b ก็เลยเท่ากับ1ส่วน5แทน b เท่ากับ1ส่วน5ลงไปในสมการที่1อาจารย์พูดไปเลย a ก็จะได้เป็น4ส่วน5ลองไปทำดูนะอันไหนที่ ง่ายอาจารย์ก็จะสกิปไปเลย ทีนี้แทน a และ b ลงใน อันเริ่มต้นที่เราตั้งมา แทน a และ b ลงในนี้ เพราะฉะนั้น x หารด้วย x กำลัง2บวก 3x บวก4ใช่ไหมคะ a คืออะไรเมื่อกี้ a คือ 4ส่วน5ใช่ไหมอาจารย์ก็จะใส่เป็น4ส่วน5หารด้วย x บวก4 b คืออะไร b ก็คือ1ส่วน5หารด้วย x ลบ1การทำตัวนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เศษซ้อนก็เป็น4ส่วน5 x บวก4บวกด้วยหรือจะเขียนเป็น1ส่วน5คูณด้วยกับ1ส่วน x ลบ1ก็ได้นะคะ เขียนได้ทั้งสองแบบ ทีนี้ก็ integrate ใช่ไหม เราก็ integrate ก็เปลี่ยนสีตัวนี้ integrate x หารด้วย x กำลัง2บวก 3x บวก4 dx ใส่ integrate ก็คือนี่คือโจทย์ที่เราต้องการใช่ไหม เราต้องการตัวนี้ เราต้องการตรงนี้ อินทิเกรต4ส่วน5 x บวก4 dx บวก1ส่วน5 x ลบ1 dx อาจารย์ก็เขียนได้เป็น4ส่วน5คือค่าคงที่ออกมาได้4ส่วน5 1ส่วน x บวก4 dx บวกด้วย1ส่วน5 อินทิเกรต1ส่วน x ลบ1 dx มาถึงณจุดนี้ถ้าเราอินทิเกรตตัวนี้ได้ก็เสร็จ ทั้งสองเทอมนี้เราอินทิเกรตได้ไหมคะ ทั้งสองเทอมนี้เราอินทิเกรตได้นะคะ อาจารย์ก็จะตอบเป็น4ส่วน5 natural log ของค่าสมบูรณ์ของ x บวก4บวก1ส่วน5 natural log ของค่าสมบูรณ์ของ x ลบ1บวก4ก็ตอบ อินทิเกรตตัวนี้ใช้อะไรเอ่ย ใช้ เทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่านะคะ เทคนิคการอินทิเกรต โดยการแทนค่า กลับไปดูเทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่า อาจารย์ดูว่าเรา อาจารย์กำลังดูว่าอาจารย์ได้ สอนแบบนี้ไปไหม อ๋ออาจารย์ สอนไปแล้วนะคะอินทิเกรตตัวนี้อ่ะ โดยเทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่าอ่ะเรามาทวนก็ได้อ่ะข้อนี้เสร็จแล้วนะแต่เดี๋ยวอาจารย์จะทวนว่า ทำไมอินทิเกรต1ส่วน x บวก4ได้เป็น natural log ของ ค่าสมบูรณ์ของ x บวก4นะ อ่ะทวน ทวน อินทิเกรตของ 1 ส่วน x บวก 4 dx นะคะ อ่ะปกติเราจะเห็นอินทิเกรต1ส่วน x dx ใช่ไหมตามสูตรของ ตามสูตรของการอินทิเกรตเลย ตัวนี้ก็คือ natural ของค่าสมบูรณ์ของ x บวก4เราทำยังไงเราจะได้ตัวนี้เราก็ใช้ เทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่า โดยให้ u เป็นอะไร ให้ u เป็น x บวก4เพราะฉะนั้น du เป็นอะไร du ก็คือ dx ใช่ไหมคะ นั้นตัวนี้ก็เป็น 1 ส่วน x บวก 4 dx ก็เป็น 1 ส่วน u du จำได้ไหมจำได้ไหมเทคนิคการอินทิเกรตโดยการแทนค่า natural log ของ u บวก 4 ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราตอบเราก็จะตอบ natural log ของ x บวก 4 ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกัน คำนี้สำคัญนะคะ ในทำนองเดียวกัน อินทิเกรตของ x ลบ 1 dx ก็เป็น natural log ของ x ลบ 1นะ อ่ะลองไปคิดดู ลองไปคิดดูว่า ถ้าอาจารย์อินทิเกรต1ส่วน3 x ลบ2 dx จะได้เป็นอะไร เราต้องแทนค่าออกมานะคะ ไม่ใช่ตอบ natural log ของ 3x ลบ2นะ อันนี้จะมีตัวเลขเข้ามาคูณด้วย ตัวนี้จะเป็น1ส่วน3 natural log ของ 3x ลบ2นะคะ นี่คือหมายเหตุที่สำคัญ ตัวนี้ คือตัวไหนที่ไม่ชัดแทนค่าใช้เทคนิคอินทิเกรตโดยการแทนค่าออกมาเลยนะคะนะอันนี้สำคัญนะ เราต้องลองทำออกมานะคะ อ่ะข้อตัวอย่างที่1ก็เสร็จไปละ อาจารย์จะใส่เป็น เอาเป็นวิดีโอใหม่ดีกว่าจะได้ ไม่ยาวนะคะวิดีโอจะได้ไม่ยาวเดี๋ยวอาจารย์มาต่อ ตัวอย่างที่2ในวิดีโอถัดไป